Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
โอ้แสงสวยจริงๆพี่
นี่น็อตเรื่องเวลาป่ะ
ใช่เลยมาดูดู
<laughs> ไม่ใช่
บรรยากาศแบบแสงสวยมากเลย
บอกให้เฮียมาก่อนแปดโมง
ผมพามันไปซื้อถุงเท้าอยู่ แล้วรถมันติด รถรถตลาดโคตรติดเลยนะแสงมันก็จะสวยพอดีใช่ไหมพี่นี่
<laughs> โอ้ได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 ้
นี่ดูแสงเลยหืม
เออว่ะ
นี่ครับบรรยากาศของสนามฟุตบอลช้างไทยนะครับ อยู่สนามพลพิสัยนี่
แน่นอนแน่นอน
วันนี้มารีวิวรถเฮียแนทนะครับ อันนี้รถรุ่นอะไรครับเนี่ย
อ่า BMW R9T ครับ
R ไนน์ ที น
ใช่
ี่ สุดยอดมาก
เป็น บล็อกเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ พันสองร้อยซีซี
อ๋อ พันสองร้อย
เป็นบล็อกเดียวกันกับตัวอ่า จี เอส พันสอง
โอ้
ใช่ที่เป็น touring ครับ
ครับโอ้โห
ครับ เครื่องเดียวกันแต่ว่าเขาปรับในเรื่องของ torque เลยให้มัน drop ลงมาให้มันเหมาะกับการใช้งาน
อื มเขาเรียกทรงอะไรเนี่ยครับพี่
ใช่ ก็จะเป็นสไตล์แบบ custom custom หน่อย
อ่า
กึ่งไม่ไม่เชิงไป naked มาก
ครับ
ใช่ใช่ก็ขับสบายถ้านั่งสบายสบาย
อ
ไว้ขับในเมืองครับ
ื มอันนี้คือเดิมๆเลยไหมพี่ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่ออะไรตรงไหนเลยใช่ไหมพี่
มีก็จะมีอ่าส่วนของท้าย เดิมทีเขาจะมีท้ายท้ายเป็นบังโคลนออกมายาวๆรถเดิม
อ๋อ
ผมก็เปลี่ยนเป็นท้ายสั้นเขาเรียกท้ายสั้นแล้วก็เปลี่ยนไฟไฟเลี้ยว
รถเดิม ครับ
เป็นไฟเบรกในตัวแล้วก็ใส่กันโคลนใส่บังโคลนตัวนี้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็ทำช่วงท้ายมา
ใช่ แล้วก็มีใส่
อืม
ครอบเครื่องนิดนึง
อื
ให้มันดูแบบดูมีมิติขึ้นมา
ม
แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นสีดำเดิมทีจะเป็นสีบรอนซ์เงิน
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็มีไฟเลี้ยวเปลี่ยนไฟเลี้ยวหน้า
อืมอันนี้เรามาเปลี่ยนเองหรือว่า
มาจากรถมาจากรถพอดีเป็นรถมือสองรถมือสองซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึง
มาจากรถ อื มแต่เราไม่ค่อยเห็นนะพี่เนาะทรงทรงเนี้ยเนาะถ้าเห็นก็เป็นพวก S พันหรือไม่ก็
บ้าน
จีเอส
บ้านเราบ้านเราไม่ค่อยมีคนขับขับน้อยครับ ขับน้อย
อืม
ใช่ แต่ด้วยความที่เราชอบ สไตล์สไตล์เรามันเป็นแบบนี้ไม่ชอบความเร็ว
ครับพี่แต่มันหล่อมากเลยเนาะ หล่อแบบหล่อแบบกว่าไทอัมอีกเอา
<laughs> ก็ จอดไว้เฉยอันนี้จอดไว้เฉยจอดไว้เฉยหล่อ
เอ อ
ใช่ ขับแล้วหล่อกว่า
ใช่สุดยอดนี่ ผมผมว่ามันจะแบบออกแบบ เท่ๆหน่อย สปอร์ตสปอร์ตหน่อย
ใช่ก็ขับกินลมชมวิวไปกินกาแฟ
ครับ ครับ
ใช่ขับในเมือง
อืม แต่ถ้าเป็นพวกทรง Triumph เนี่ยมันจะคลาสสิกไปเลยเนาะเนี่ย
ใช่ใช่ถ้า Triumph ก็จะเป็นคลาสสิกจ๋าไปเลย
คลาสสิกใช่
ใช่อันนี้ก็คลาสสิกไหมก็คลาสสิกแต่ว่ามันจะออกแนวแบบเหมือนกึ่ง naked นิดนึง
อ่า
ใช่ ก็หล่อคนละสไตล์กับ Triumph
ใช่ใช่พี่
เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาในตัว
อืม
ใช่ อารมณ์เครื่องยนต์ก็จะดุดุหน่อยแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบ จ๋าเลย
ครับ
ใช่
มีเป็ดด้วย
<laughs> อันนี้อันนี้ของแต่งใหม่ล่าสุดเลย
ของแต่งล่าสุดนะครับ นี่มีปกติเป็ดมันต้องมีใบพัดด้วยนี่เฮีย
ไม่มีรุ่นนี้ใส่หมวกอย่างเดียว
รุ่นนี้ไม่ <laughs> รุ่นนี้ไม่มีนะครับ มือป้ายแดงเท่าไหร่เฮีย
ถ้าออกศูนย์เลยก็ถ้าเป็นตัวนี้เลยนะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณล้านเอ็ด
ละโอ้โห
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสน ใช่ครับ
ราคาได้ได้ได้เรื่องอยู่นะ
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณ จี เอส
ก็ จี เอส ใช่ครับ จี เอส ก็อยู่ประมาณถ้าเป็น จี เอส เอ ก็ประมาณล้านล้านเอ็ดล้านสองประมาณนี้ใช่ครับ
ครับ โหแพงกว่า S พันอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ก็
S พัน
ทำไงได้เนาะ เรา
S S พันก็ประมาณนี้ไหม
เอ๊ะไทยมาประมาณแปดแปดแสนไหม
แต่ตัวใหม่น่าจะล้านล้านกว่าเหมือนกันโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
บี เอ็ม ท่อพวกนี้ท่อเดิมไหมพี่หรือว่า
เดิมเดิมครับท่อเป็นท่อเดิมจากจากโรงงานเลย
อืม ท่อเดิมไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเลยเดิมๆนะ
ไม่เลยครับไม่เลยก็มีผมเอาพวก silencer ออกให้เสียงมันดูแบบดังขึ้นนิดนึง
อ๋อปกติจะมี
ใช่
silencer ครับ
silencer มันจะเป็นเป็นแป๊บอยู่ตรงนี้อีกนิดนึงโผล่ขึ้นมาใช่ครับแต่เราก็ถอดออก
ครับ เขาทำมาเพื่อให้เราถอด
<laughs> อันไหนแต่งได้แล้วก็แต่งไป
อ่า แล้วอันนี้มีโครงการจะแต่งอะไรเพิ่มไหมครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ดูเรื่องท่อท่อ slip-on ไว้ครับ
ท่อ slip-on
ใช่ slip-on ก็ดูของอ่าอาคาบ้างแล้วก็มีของ เอส ซี Project
อื
ก็ดูหลายๆค่ายครับดูรีวิวหลายๆเจ้าดูยังไม่รีบตัดสินใจก็ขี่อย่างนี้ก็เสียงก็โอเค
ม ครับ
ใช่
ผมนึกว่าออกสองฝั่งนะเฮียออกฝั่งเดียว
ไม่รีบ ออกฝั่งเดียวออกฝั่งเดียว
นี่ท่อออกฝั่งเดียวนะครับ
ใช่
โหตอนแรกนึกว่าแบบแบบออกสองฝั่งเลย เดี๋ยวขอฟังเสียงท่อเดิมๆหน่อยเนี่ย
ได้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  เสียงไม่
มันเป็นเครื่องแบบเครื่องอะไรนะครับ
เครื่องอ่าบ็อกเซอร์
อ่า
อ่าสองสูบนอน
อ๋อ
ออกข้าง
โอ้โหเสียงแบบเสียง จี เอส นะใช่
ใช่ จี เอส
เพราะว่าเป็นเครื่องเดียวกัน
เครื่องเดียวกันบล็อกเดียวกัน
อืม นะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ท่อนะพี่
ใช่ใช่ตรงนี้จะเป็น servo เอาไว้เปิดปิดลิ้นควบคุมควบคุม
อ๋อ เออ
ควบคุมอ่าท่อไอเสีย
โอ้สุดยอดโอ้เสียงหล่อแบบขับแบบหล่อๆอ่ะเนอะ แต่เสียงแบบ จี เอส นะ จี เอส เลยนะเพราะว่าเพราะว่าเครื่องมัน
คล้ายๆคล้ายๆจี
จี เอส ด้วยไง
เอส แต่ จี เอสปลายท่อก็จะมีแบบหนึ่ง
อืม อ่า
ใช่
สุดยอดนะเฮีย ไปเดี๋ยวเราไปเตะบอลกันดีกว่า
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
หล่อมากแสงแสงกำลังสวยเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้แสงหมดพอดี <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมกับเฮียนะขออนุญาตไปเตะบอลกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ